ตายอย่างนี้เลยเหรอก็ปกตินะไม่มีอะไรน์กรัทีบบาุด้กนแล้วก็บอะย่าีก็ทำอย่างนี้มาจะ้สิปีแล้วมั้งเัามันบังเอินช่วงที่มันผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบ ณตอนนี้ผมว่าก็แฮปปี้ดีแต่แ,นแฟนๆว่าครังนี้แบบการหยอดกันไปหย่อนกันมามันดูไม่ปกติกว่าเมือก่อนที่ผ่านมาจริงเหรอคนเขาอ,อินมติ้งเลอะแต่หนึ่ว่าเป็นปกตินะเพราะว่าก,ก็มีกันบ่อยอยู่แล้วใช่เหมือนเพื่อนจำเพื่อนอย่างเงี้ใช่หรือลุนขึ้นมาถ้าณนะตอนนี้ผมคิดว่าอย่างเพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามัน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมากใช่ผมผม,ไม,ม,มไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสี่ยงทำไมหรือว่าแบบมันจะเสี่ยงยถือว่าไม่รู้เหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทํางานด้วยกันแฮปปี้เป็นเพื่อนร่วมง,งานกันก็แฮปปี้มากเลยแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำหรือรู้สึกว่าตัวเองก็อยูื่อยก็แฮปปี<ๆ>้ดีแสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สุดของเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับที่พี่ค่ะใช่ค่ะคือผมมองว่าท<ๆ>ุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้ มันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแต่เก้าแต่เก้าจะไปแต่เก้าจะไปแต่เก้านี่ตรงสเปคไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้วเพราะคิดว่ามันมีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงแล้วกันมันแบบเรามันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้วอะมว่ามันเป็นแบบไปเรื่อยๆมันจะเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่าให้คุยเรื่องข่าวไหมอะฮะใป้คุยเรื่องข่าว พิมพ์มาพิมมาเวลาแบบสัมภาษณ์อะไรก็จะพิมพ์มาว่าพูดแบบพูดแบบนี้ไปนะอะไ๋อโอเคได้ได้แล้วแต่เธอเตรียมกันหรอไม่เขาก็จะแบบถามว่าแบบเออเขาพูดแบบนี้เป็นพิมพ์มาหรือยังอ๋อแล้วแต่แบบอย่างที่เก็พูดถึงแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องมีการพิมพ์กันไม่บอกไม่บอกไม่บอกว่าจะพิมพ์บอกว่าไม่แต่หลังมันต้องออกไปเจอถือจะสัมภาษณ์กันเก้าเกชานที่แบบเฮ้ยพี่จะพูดอะไรก็ เออผมไม่ได้ถามอ้าวผมไม่คิดว่าจะต้องตอบด้วยนี้วันนี้แต่ก้าวเขาแบบให้สัมภาษณ์แปลว่าอยากให้พีทผมพูดก่อนว่าจะมีอะไรเกิ่งเกินแล้วพูดก่อนก็ยังไม่มีใช่เราไม่มีพีทเลยนะพี่ทไม่แล้วทุกวันนี้เราโสดป่ที่วันนี้ก็แฮปปี้ดีโสดนีเแหละโสดใช่ครับโหอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วเธอรู้สึกคนพบว่าตัวเองอยู่ใงแฮปปี้อยู่เป็นโสดแล้วมันดีดีใช่ มันไม่มีเวลาเลยก็อยู่แต่จังหวัดก็เล่นปลาปอาที่ละหกวัวนเนาะไม่มีเวลามันร้วหัวไปแนวะว่าผมคิดว่าไม่ไม่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มันโอเคก็อาจจะเิร์อเนี่ยแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดพ้่ที่เรารู้สึกว่าท่านน่าจะลองดูนะนถ้ามันดูผีผักก็ยอมนะพี่เราผมว่าคําว่าผีผักมันคือเหมือนแบบบางทีมันไม่รู้ตัวอยู่ โอกาสบางทีมันมาโดยที <n Luis> ่เราไม่รู้ก็อะไรก็เป็นไปได้เ้าบอกว่าเราต้ไปเที่ยวด้วยกันบ้างอันนี้ไดส่วนยังคะยังครับยังไม่มีเวลาเลยแต่ว่าเพนนั้นพิมมาบอกว่าพูดถึงนี้อ่าว่เดี๋ยวว่าค่อยว่ากันอย่างเจ้าเองเขาบอกเขาเคยตัดพอว่าเขาคงไม่ใช่สเปคพี่พีชหรอกเพราะพี่พีชชอบแบบลุกครึงขายาวอย่างเนี้ย มันก็ก็เคยมีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ถึงบอกไปแหละว่ามีสเปคแล้วไม่ค่อยร์ดมันมีไปแล้วไม่ได้อะไรแต่ถ้าเปนเรองความเปลี่ยนเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่ามืนกับใครแตกขึ้นก็เปลี่ยนมันผ่านนู่นนี่มามันก็เปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมเปลี่ยนไปในทางที่ผมว่าไม่คาดหวังดีกว่าว่าจะเจอกับอะไรจะเป็นยังไงมากกว่าพอคาดหวังเยอะก็หน่อย ใช่ใช่ครับก็คุยปกติอยู่แล้วเลย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่าต่างจากแต่ก่อนอะไรหรอกจะกดดันไหมถ้าแฟนแบบว่าชงหนักขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยครับพี่เพชรไม่ไม่ผมก็แล้วแต่ลถ้าเขาแฮปปี้ก็โอเค <c oughs> ไม่ได้ขัด <c oughs> ไม่ได้ขัดคใจแล้วครับ <c oughs> อืมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าสุขชนพัฒนามันบบมีโอกาสจริงก็ก็พร้อมเปิดคือถ้าวันหนึ่งมันแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก็ปิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ รั้งหมดน่ารักคนะเะเชอบเขาเยอะไงน้องาแล้ว